อย่างนี้มันไม่แล้วว่มันจะพอไหมแล้วเชียงตํารวจจับจะร้องเป็นกองเฉามันจะพอไหมแล้วเชียงตํารวจจับจะร้องนี่เนาะคือน้องตายโดนคมขู่อ่าเจ้าตำรวจมาจับแม่นเนาะที่อัดคลิปออกปกป้องไอ้ตัวเองที่ไอ้ตัวเองถือทีมถือเมียป้าเมียทีมแต่น้องตายเนี่ยอัดคลิปออกมาเว่าเรื่องเมียป้าเมียทีมเนาะคือน้องตายอยากมาถามเราพี่น้องว่า พิษบอทีน้องใต้ออกมาปกปองอายตัวเองทั้งที่อายตัวเองถือกระทบเนาะก็คือเขาโทษว่าเบาให้น้องใต้ว่าไปเบาผ่าพินถึงเขาอ่ะนะก็คืออ่าอ,อันนี้น้องใต้บริผาทพิ่งเทิงไผแค่ออกมาเ้าค่วมจริงแนี่ยออกมาปกปองอายตัวเองถ้าว่ามันบมแมนควา่วมจริงกักสามารถออกมาสีแจงผ่านสื่อหรือว่าผ่านช่องน้องใต้ได้น้องใต้ก็ได้โทรไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่าบ่มีเวลาปาปนันดอกคน่าอ๋อคือน้องใต้นี่ บอกให้เพื่อนนี่ออกมาสีแจ้งแม่ออกมาแก่โตกันค,ค,คิดว่าน้องตายบอกว่าแมนความจริง <Man. S 2> เพ Man, ื่นตอบว่าบ่มีเวลาแมนะ่เพื่อนบ่กบูมีเวล่าปนนันดอกนี่เด็กขี้เพื่อนบอกกับบอะไรบ้างบูมีเวลากาับเพื่นว่าจะแซ่ดด้บอกเ <Man. S 2> บ,บิ่งเบิ่งอ่ะฟังอ่ะ้ฟังขอขอเบิ่งหลักฐานเนาะก็คือน้องตายนี่ตอนนี้น้องพี่น้องเนาะปกป้องไอ้ตัวเองจนถือคมคูเนาะว่าจะเอาตำรวจมาจับเออเจ้าออกมาบอกแบบนี้ขอสิเอาตำรวจมาจับเจ้านี่เันนี้อ่าเปิดเปิดตร อ๋อเป็นขอความบ่ค่อยบ่มีเวลาขนาดนั้นดอกมีแต่มีแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ <Man. S 1> อย่ายุ่งเกี่ยวกันแม่น <Man. S 1> คือเมียนี่คือเมียของไอเอิร์กนี่เมียของนอง้องไอของน้องใายน,ายนี่อยากปะกับไอเอิร์กโดยที่บ่ให้ไอเอิร์กเว้าหยังแม่น <Man. S 1> ปะกับไอเอิร์กไปมีผู้ใหม่ <Man. S 1> โดยที่บ่ให้ไอเอิร์กเว้าหยังแม่นแต่ว่าสําหรับน้องตายคิดว่ามันบ่ไไรเพราะว่าเฮากัมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะว่าตอนเอากันก็นกนกมีผู้ใหญ่มีอันนั้น เพราะฉะนั้นสีบ้าแมนเพราะฉะนั้นถ้าจบถ้าพายิ่งอยากจบสีอยากจบแบบให้ผู้ชายเงียบก็คือว่าอกว่าเบามาโตยังเลยก็คือมื้อนี่นะแมเพิ่นโทรมาบอกว่าบ่พอใจสี่นองตต้อัดคีบเบามานนองตายบแมนดาละแต่สิว่าเบาเนี่นั้นผิดมาเนาะเบาใอ้ิ่นเสียหายผิดมาแต่ว่าน้องต้ยบเด้ซื้อโบเลยอันนี้ น้องตายเบาประเด็นแค่ว่าอ้ายถืงนอกใจไอ้ายถืงโดนกระทําเพราะว่าที่น้องตายเบาทุกอย่างน้องตายมีหลักฐานนะพี่น้องแล้วน้องตายคิดว่ามันพิษเบาที่เขาออกมาปกป้องอ้ายตัวเองเนาะถามผู้ใด้พื้นฐานหูกับสามารถไปเบิ่งสองน้องตายเนาะที่ว่าน้องตายเบาหั้นเนาะคือประเด็นเนาะประเด็นนี้บาหน่อยเบิ่งบาหน่อยเข้าใจแล้วเนาะอันนี้บุได้มาแก่ตางแทนน้องตายบุได้มาแก่ตางแทนเบาเอิ๊กแล้วครับบุได้แก่ตางแทนไฟเพราะว่าน้องตายเบาหน่อยนี่บุได้่หูจักเรื่องเล่าแต่เท่าที่บอหน่อย ฟังแล้วก็เห็นหลักฐานเนาะ <Man. S 1> คือทังผ um ู้เมียเบาเอิร์กนี่อยากถิมกับเบาเอิร์กไปเอาคนใหม่น้ดยจีห้เบาเอิร์กนี่บอตองเวาอียั่งทางนั้นพันซื้อพันยังกันแต่บอต,ตองเวา <Man. S 1> ให้ไปแบบเงียบเงียบห้นี้แบบเงียบเงียบเนาะคุณยิ่งมีคนใหม่มีทรายใหม่ไผพวในีนี้แบบเงียบเงียบ <Man. S 1> พ่อพวกออกมาปกออกมาปกป้องหรือว่าออกมาเรียกร้อง เป็นยังเมียคือเหตุแบบนี้นต,นนตน้นหมันต้นคอก็มีขั้นมันขั้นคอมีเงินไปปุ้งมีเงินไปจ่ายตอนหมันตน้นคอแต่พ่อทิมคือทิมแบบนี้เบาเอิ์กนีว่าพ,พ่อใจเนาะ่พ่อใจทีมเมียแบบอยู่ซื่อๆหอบเสื้อ้าออกจากห้องแล้วก็ไล่เห้พวกนี้ปิดประตูไว้บ่ให้พวกเขาห้องไล่พวกนี้เนาะพอพ่อเบาเอิ์อหออกหอบเสื้อ้ามาอยู่กับนองตายเบาเอิ์กออกมาเมวาว่าเมียนี่ทิมออกมาเราเหตุการณ์สูนน่นนองตายฟัง่งและ แล้วก็ออกมาเราเหตุการณ์ซูเอฟฟังว่าถึกทีมถึกป้า <Man. S 1> แล้วก็อ้ายของเมียเบาเอิ๊กบ่พอใจบ่พอใจสีแจ้งตำรวจมาจับอ้าวเนาะก็คือเพื่อนมาขเขาห้อยห้าวทายคลิปก็คือพลายเนาะเพระาะว่าห้าอ่าห้าเป็นคนแบบอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วเ้าวตองออ,ออกมาเมบามียังกับตองออกมาเบาไอ้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีพังเนาะเพราะว่าทุกเรื่องน่าจะทุกเหตุการณ์อี้เนี้ยคือกันเขาจะ เดาผ่านซื้อเบัดเนาะแล้วเพื่อนมาบอกมาบอกว่าโบขวั่มาบอกเขาโบเมนดาร่าอันนี้บบเมนดาล่ากับโบเมนแต่บาเขาเป็นอ่ายูทูบเบอร์เออแม่เ้าเป็นยูทูบเบอร์เนาะเขาก็ต้องโอ้มาบอกคันนองตายบอยดูดอาชีพแม่นเออานองตายบอยเส้าอัดคลิปเพื่อนสีแจงตำรวจมาจับแม่นอ่าเนาะคือบอกหน่อยอยากบอกจริงๆนะอันนี้นี่เขาคายคมคูเขาคายคมคูนะ น้องตายมีหลักฐานแล้วแม่น้องตายมีหลักฐานแล้วดีแล้วที่น้องตายออกมาอัดคลิปออกมาว่าวทาน้องตายบอกออกมาคลิปบอกมาว่าน้องตายก็สิโดนเอาเปรียบบพรว่าน้องตายสิถึกเขาคมคู่สิถึกอ่าเขาบอกยังกระซางน้องตายบอกออกมาอาทิบออกมาว่าน้องตายก็สิโดนโดนนี่แหละถึกกระทำก็จังสีแล้วเขาก็คมคู่ถึกกระทำก็คือที่ออกมาอัดคลิปก็คือมาปกป้องไอ้น้องตายบอยอมิดพลาดมาอ่าคมคู่ไอ้หรือว่าว่าอันนี้ไอ้น้องตายแน่นอนเนาะเพราะว่าครับผม ถึงเจ้าสิคู่เจ้าไรก็คือเก้าขอย่อมฮาบามีรักฐานครบทุกอย่างถาะว่า,าอยากออกมาสี่แจงกับสามารถออกมาผ่านเท่าไรเท่ากับรพอมจ้าอันนี้เนาะถามว่าอยากออกผ่านซ่องลงใต้กับสามาถไปห้คนอื่นอันนี้ก็ไรคือการเนื้อครับผมเนาะก็เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเบาหน่อยกเพรากว่าถ้<บ>าบอกกับเพื่อนแต่ละพวกเท่ากับอัดคลิปไปเบิร์ตนะรับเบาหน่อยกับ่าไม่อยากไม่อยากให้มันเป็นเดืองใหญ่เดืองยาวนะพี่น้อง ตอนแรกว่าหอยกับพยายามแบบซวยเนาะซวยทั Fortune, sugar, ้งเบาเอิ์กซวยทั้งน้องายนี่สื่อสารผ่านพอผ่านแม่ของของไฟยิ่งเนาะสื่อสารไฟพอายแม่ของ่ฟยิ่งแล้วว่าสิ่งที่เบาะเอิ์กต้องการต้นนี้บ่ไดนต้องการยังมากมมยต้องการอยากจะขึ้นดีกับเมียเนาะต้องการอยากจะขึ้นดีกับเมีย้าหางว่าจังไดจังไดเมียบ่ขึ้น การห้มันไปสียาห่างให้มันแล้วมันทว่ให้ผู้ใหญ่ครับพูแมนไปสียาห่างอยู่แล้วคือจีบใบยาเนะเองแล้วพี่น้องเนาะแต่คือทุกคนที่มาหมันกันใบแล้วมันบอกอันนี้หมันกันใบเขาก็เซ็นใบทะเบียนสมรสเซ็นทะเบียนสมรสแล้วก็จำจำจำตาพ่อบ้านประทับตาพ่อบ้านเนาะแล้วสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ค่ะหากว่ามีเอาเบอเอิร์กอีรีห้ไปบอกกับผูใหญ่เนาะชิเลอร์กาหายไปบอกกับผูงยัยชี้จีบใบยากาหายไปบอกกับผู้ใหญ่บอแมนว่าจะหาเอิร์ก นี้ไปแบบเ,ง,เงียบๆนี่คือสิ่งที่เบาเอิ์กต้องการนะครับพี่นอ้องเนาะนี่เลยยังซ้ำนี่เลยถ้าหากว่าสิ้นที่กระเป๋บบาเอิก์กอยากให้เบาเอิกก์กขึ้นไปห้องกายโท่บอกกับเบ,บาเอิ์กบบแมนเบาเอิ์กโท่ไปะจะได้กับบอหลับติดต่อไปะจะได้กับบอไรมีแต่ว่าบาว่างบาว่างบ,า,า,งบา,ามีเวลาเนาะพวก,กบเมีมันบอกกันแบบนี้ใดบอกบามีเวลาบาว่างแต่มีเวลาคุยกับคนอื่นนะครับ เนาะอันนี้บ่หน่อยบ่หด้ยมากแก่ต่างนะบ่หน่อยเห็นหลักฐานนะครับพี่น้องเห็นหลักฐานที่เขาแซดเขาคุยกันเขาโท่ลร่มงกันนะแล้วล่เบาเอิก์กนี่ออกจากหอนะครับถามว่าเบาเอิกตอนนี้ยังหักเมียบอแน่นอนนะครับทุกคนแต่ยังมีหกัก <Man. S 1> แต่ถามว่าเมียบ่เอาอิลีเมียจะเลิกอ,อิลีเบาเอิกระพอบ <Man. S 1> ที่จะเลิกคือกันบางคนอจาวนะว่าอ้าน้องตต้งูกะแมนน้องพี่น้องบอกว่า,างูย่อนความหัก มืนหูมืนตาบ่คุณคือตอนนี้เนาะคือเบาเอิ์ก e นี R ่ này, เล่ากันยอมรับว่าเรางูแต่สิ่งที่เราเหตุอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการนะครับผมพี่น้องเล่าอยากให้เรื่องมันกระจ่างอ่าเลิกก็ให้ผู้ใหญ่ครับผู้เพราะว่าวการที่ะจะมีงานแต่งครั้งนี้การที่จะมีงานหมัน้นงานแต่งนี่เบาเอิ Bal ์ก e ไปกูนี่ยืมสินไหวลายนะครับพี่นอ้องยูซื่อใจเบาเอิ์ก e หายไปแบบเแบบแบบงียบๆนะหนี้สินเบาเอิ e ์กก็ต้องใส เนาะบ้าเอาิร์กก็เลยแบบอยากให้มันชัดเจนแล้วบ้าเอาิร์กสีเอาคำเงาไปบอกกับพ่อกับแม่จังได้อยู่ซื่อๆบ้าเอาิร์กกับบ้านเมียบ้กกับนำ้ำนะอยู่ซื่อๆบ้าเอิร์กไปหาเงินใส่หนีเมียบ้าใส่นำ้ำจังสี่นะเนาะทั้งๆท,ที่ว่าหนีส่สินที่ไปกู้ไปยืมมากนี่ฮับผูกทั้งสองฝ่ายนะว่าไปกู้เงินนี่เพื่อมาขอเมียเพื่อมามันเมียเพื่อไปไถจังสันจังสี่เนาะคือฮับผูกเป็นสองฝ่าย แล้ววันนี้เวลาเลิกใ้เลิกไปเงียบเงียบเนาะมันกับบุตถมันบัถือเพราะว่าเฮ้ากับยัย่อมเพื่อนแมนเนาะกาสิ่งที่เขาคมคูเบาเอิกแล้วคมคูน้องตายเนาะน้นองตายก็เก็บหลักฐานไว้แมนเก็บหลักฐานไว้ก็คือโมอยานียังหรอพี่นอ้องเพราะว่าน้องตายเสื้อว่ากดไม้เมืองไทยจะเห็ุตามจะเหตุจะเอาอยางว่าจะเป็นถ้ำแล็บเป็น เป็นกลางค่ะนะเป็นกลางนะเนงีเ่ยก,ก็แกะผูถือกระทําหรือว่าผูอันนีน้องตายเสอว่ากฎหมายเมืองไทยเพิ่นจะเหมาะกฎหมายไทยมันจะเป็นแบบนี้นได้หรอตายคนที่คมคูอ่ะคือคนผิดคนที่คมคูคอนอื่นอ่ะเอาตำรวจไปจับคนคมคูแบบซีคาซิตี้ทั่นนั้นนวนี่นะอันนั้นแหละคือคนที่กำลังเหตุให้คน,นอื่นตกเอ่อเินว่าม,มีมีควมกัง,งวลมีควงหวาดกลัวนะมีความพิดนะ นะครับผมเนาะน้องตายกับพยายามเก็บหลักฐานไว้อันใดที่็นเขาครูมาเก็บไว้เบิร์เลยเก็บไว้เบิร์เลยที่เบากันกับคู่มือคู่มือเนาะค่ะอัดคลิปไปเนี่ยที่เพิ่งเบากันอาร์ตไว้ให้เบิร์เนาะมีมีหลักฐานมีมียังที่จะเป็นหลักฐานกับอัดไว้ให้เบิร์เนาะนะถ้าหากว่าเจรจากับลุงโตนะหรือว่าบลล่งโตกันให้ผู้ใหญ่เคียร์กันเนาะโอเคครับพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้เนาะเบาหน่อยกระสงชานน้องตายกระยับออกมาปกป้องอยากอัดคลิปเป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานนําเนาะพระว่าน้องตายโดนคมคู่บ่อหน่อยบ่ฮหูว่ามือข้างหน้าวันข้างหน้าสิเป็นจังไ๋เรื่องเล่าสิเป็นจังไ๋นะน้องตายอาจจะโดนทำลายหรือว่าจะอาจจะโดนกันแกงโ่นนี้นั่นจะได้ก็บ่ฮหูนะพี่น้องเข้าต้องอัดคลิปเป็นหลักฐานนะครับตาว่าเกิดยังขืนกับน้องตายแม่นผู้นี้เป็นคนกระทำนะครับผมเนาะโอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวันี้ครับผมกับน้องตายอยากฝากยังอีกบอก็มีแต่อยากพาขอบใจขอบคุณทุกคนเลยเนาะตอนนี้กายน้องตายกัแบบว่า ผมซึกแบบดีใจที่มีร้ายๆคนเขามาเหม็ดให้กับร่างใจเพื่อนเพราะว่าตอนเพื่อนมาแต่ห้องเมียไม่ไม่ก็คือบุกินเขากินหนามเศร้ามิจคิดอย่างเดียวเนี่ยก็ต้ขอบใจขอบคุณทุกคนหลายๆเลยที่เขาไปเป็นกำลังใจให้พี่สร้ายน้องตายแล้วพี่น้องครับนี่จะซ้ำหนีเลยเนาะไอ้ไอ้คอ,อจมได้หนึ่งเนาะคือมันมีมันมีคำว่าเงินเงินเห็นเห็นคำว่าตอนเขาคอมพูมีคำว่าเงินเงินเงินก็คือเงินทีเบาเอิร์คหายอายของหายอายของเมียโอนมาหายร้านใช่เพราะว่าร้านใช่ เงินเดือนบอท่านออกแล้วบอมีเงินกินข้าวบอมีเงินกินข้าวแมนโอนกับบอท่านฮอตมือหรอกมาแต่หอมปุ๊บอ่าเพิ่อนกระเทามากเลยเนาะว่าบอมาแล้วบอเวทาม่าหนุ่งตายว่าเงินบอมาแล้วบอคืออาว่าบอได้ไปแล้วลู้บอได้ไปดอกเนี่ยมันเงินได้สั้นเพิ่นว่าก็คือเมื่อนั่นก็อาอโอนให้เอาง่ายๆก็คือก็คือประมาณว่าตอนที่บอเอิร์กมาใหม่ๆนี่บ่มีเงินเนาะไปยืมเพิ่น ยืมเพิ่นหาลอยบาท <Man. S 2> หาลอยบาทพอนี่บัดนี้หันเบาเอิกออกมาจังซี่เพิ่นย่านบ่ได้เงินขึ้นน <Man. S 2> ้องเพิ่นย่านเบาเอิกหันบ่ใส่นี้เพิ่นก็เลยทวงเงินเ <Man. S 2> นาะโอเคประมาณนั้นเนาะครับพี่น,อนอ้องเนาะโอเคครับสบายดีน้องตายสบายดีจ้า